ทีนี้เนี่ยพอเราเข้าใจแบบนี้แล้วปุ๊บมาดูข้อสอบกันเขาถามว่า นิติกรรมข้อใดไม่เป็นโมฆะ ทุกคนเวลาข้อสอบถามแบบนี้นะว่าไม่เป็นโมฆะเนี่ย วิธีคิดของเราก็คือว่านะ มันอาจจะหนึ่งคือมีผลสมบูรณ์ นะหรือสองมันเป็นโมคียะนั่นแหละมันก็เลยไม่เป็นโมฆะเออเนี่ยคิดอะไรก็ได้นะเราอยากคิดแค่เคสหนึ่งอย่างเดียวนะ มันอาจจะเป็นเคสสองก็ได้ก็คือมันเป็นโมคียะมันก็เลยไม่เป็นโมฆะไงจ๊ะอ่ะเนี่ยเขาอาจจะกวนเธอแบบนี้ก็ได้ เอาล่ะดังนั้นมาดูข้อหนึ่งนะสมรสซ้อน ทุกคนสมรสซ้อนเนี่ยแปลว่าจดทะเบียนสมรสรอบที่สองอันนี้เป็นโมฆะนะจำไว้เลย แล้วโมฆะที่ใบ ไหนอ่ะลองคิดสิ ระหว่างจดทะเบียนสมรสรอบแรกกับจดทะเบียนสมรสรอบสองเธอจะให้ใบไหนเป็นโมฆะจ๊ะ มันก็ต้องเป็นใบที่สองนะคือใบแรกที่จดจะอยู่กับเธอชั่วกาลปวสานตราบนิจนิรันดรเท่าที่เธอยังไม่หย่า ดังนั้นแล้วเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีว่าอ๋อจดทะเบียนสมรสซ้อนคนใหม่แล้วก็จะทำให้อะไรเป็นโมฆะนั่นคือทะเบียนสมรสคนแรกเป็นโมฆะไม่ใช่นะไม่ใช่แบบนี้นะ เอาล่ะต่อไปข้อที่สอง การทำพินัยกรรมของเด็กอายุสิบสองปีเอ๊ะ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 จำได้ไหมว่าเมื่อกี้ ครูพูดไปแล้วว่าการทำพินัยกรรมเขาจะให้อายุเท่าไหร่นะ สิบห้าปีนี่ บริบูรณ์โดยไม่ต้องอะไรด้วยโดยไม่ต้องขอความยินยอม โอเคปะไม่เกี่ยว อันนี้มีผลสมบูรณ์เลยสิบห้าปีถ้าไม่ถึงก็คือเป็นโมฆะไปเลยอันนี้ต้องเป็นโมฆะแน่ๆ ทุกคนจำสิว่าตอนอายุที่สิบห้าปีของตัวเองอะเรียนอยู่ชั้นไหน คิดอย่างนี้ แล้วก็จำว่าอย่างเช่นสิบห้าปีเรียนอยู่มสามเราก็บอกว่าเนี่ยแสดงว่ามสามอะทำพินัยกรรมได้แล้วนะอะไรเงี้ยเข้าใจปะจำแบบนี้เอาก็จะง่ายขึ้นนะ